เรากำลังเดินทางเข้าไปในเมืองกวนตันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหอของเมืองกวนตันครับ หอคอย เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อปีนี้เองครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนเส้นเก่าในเมืองกวนตันนะครับ ก็ยังมีกลิ่นอายความเป็นอังกฤษผสมกับโปรตุเกสอยู่ครับ ทางด้านซ้ายก็จะเป็นกวนตันทาวเวอร์ครับ เพิ่งสร้างเสร็จไป เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆครับว่าหอคอยนี้จะเป็นยังไง อีกหนึ่งแลนด์มาร์คของเมืองกวนตันรัฐปะหังครับ ก็คือกวนตันทาวเวอร์ครับ ซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำกวนตันครับ อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำก็จะมีป้ายชื่อเมืองแห่งนี้ครับ เมืองกวนตัน กวนตันริเวอร์ครับ และหอคอยประจำเมืองกวนตันครับผม ถ้าใครอยากขึ้นไปดูมุมสูงของเมืองกวนตันนะครับ ก็สามารถขึ้นได้ที่หอคอยนี้ครับ ก็มีแขกกำลังมาซื้อตั๋วขึ้นนะครับ kuantan หนึ่งแปดแปด ครับ ตรงนั้นก็จะเป็นทางขึ้นหอคอยครับ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสได้มาเที่ยวเมืองกวนตันรัฐปะหังนะครับ ประเทศมาเลเซีย สถานที่ที่หนึ่งที่ต้องมาให้ได้เลยนั่นก็คือ Teluk cempedak ครับ หรือที่แปลเป็นภาษาไทยว่าอ่าวจำปาดะ ซึ่งก็เข้าใจได้ว่าอ่าวแห่งนี้น่าจะมีต้นจำปาดะเยอะครับ ถึงขนาดว่าเอามาตั้งเป็นชื่อของอ่าวแห่งนี้ครับ ตรงนี้ก็เป็นทะเลครับ ก็จะเป็นทะเลทางฝั่งอ่าวไทย สถานที่แห่งนี้ก็จะมีโรงแรมแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ครบครับ ส่วนทรายที่นี่ก็จะเป็นทรายแบบหยาบๆนิดนึงครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าที่นี่มีอะไรน่าสนใจบ้าง มีน้องๆมารอต้อนรับด้วยครับ ลิงประเทศมาเลเซียครับผม หาดแห่งนี้ก็จะมีสะพานเหล็กครับ สร้างไว้ที่จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ธรรมชาติก็ยังสมบูรณ์อยู่ครับสำหรับหาดแห่งนี้ นอกจากนี้ก็ยังมีโขดหินครับ ก้อนใหญ่มากๆ วันนี้คลื่นก็จะแรงนิดหน่อยครับ ช่วงเวลาที่เหมาะจะมาเที่ยวแถวนี้จะเป็นช่วงกันยาตุลาครับ ทะเลจะใสมาก มาเจอสไปเดอร์แมนที่เมืองกวนตันด้วยครับ รู้สึกว่าสไปเดอร์แมนจะยุกยิกผิดปกติครับ